สวัสดีปีใหม่จ้ะทุกคน วันนี้เป็นวันปีใหม่นะ แต่ก็ไม่มีอะไรพิเศษหรอกจ้ะ วันนี้จะมาทำผัดกะเพราให้ลุงป๊อปกิน เพราะว่าตั้งแต่มาอยู่เนี่ยอเมริกาไม่เคยมีผัดกะเพราจริงๆกินเลยนะจ๊ะ ใส่แต่พวกใบโหระพาต้นหอมอะไรพวกนี้จ้ะ วันนี้ไปร้านเอเชียมาไปได้ผัดกะเพรามานี่จ้ะ นี่จ้ะทุกคนใบกะเพราแพ็คนี่จ้ะ3ดอลลาร์99เซนต์ จ้ะทุกคนวันนี้ไปร้านเอเชียก็ไม่ได้อะไรมาเยอะหรอกจ้ะซื้อเส้นอันนี้เส้นผัดไทย แล้วก็อันนี้เส้นขนมจีนสองถุง จ้ะแล้วก็ผัดกะเพราใบกะเพราแล้วก็อันนี้จ้ะอันนี้ก็ประมาณ2ดอลลาร์99มั้งจ้ะ ก็เป็นเงินไทยก็โอ้เป็นร้อยเหมือนกันนะทุกคน ตะไคร้นี่จ้ะ อันนี้เป็นซอสหอย6ดอลลาร์99ถ้าเป็นหอยบ้านเราซอสหอยไทยประมาณ5ดอลลาร์99จ้ะมัน แล้วจ้ะอันนี้น้ำปลา1ดอลลาร์99แล้วก็อันนี้จ้ะ4ดอลลาร์99 soy sauce แค่นี้จ้ะเดี๋ยววันนี้จะทำผัดกะเพราลุงป๊อป แต่ทุกคนซื้อตะไคร้มาแล้วก็จะมาหั่นอย่างนี้เลยจ้ะใส่ถุงแล้วก็ไปฟิต ก็ได้กินอยู่หลายครั้งอยู่ ใบมะกรูดบดเหลือแค่นี้ลืมนึกว่ายังมีอยู่ไม่ได้ซื้อมา เดี๋ยวรอเนื้อมัน หายฟิตสักนิดนึงทำผัดกะเพราทุกคน แล้วก็ใส่ช่องฟิตจ้ะทุกคน นี่จ้ะใบกะเพรา มันไม่ใช่กะเพราแดง แต่ก็ดีแล้วจ้ะไม่นานจะได้กินสักที ใส่เยอะ ไม่รู้ลูกป๊อปจะชอบเปล่าก็ยังไม่เคยกินกะเพราเลยนะ <laughs> ต้องลองแต่กินไปได้เราก็กินเองใช่ไหมเบน เบนรวนเนื้อก่อนนะเอาเนื้อให้มันสุกก่อนแล้วก็ผัดเครื่อง
รวนเนื้อเลยเหรอ
รวนเนื้อหน่อยดิ เอาอะไรมาทำให้เนื้อมันสุกก่อนแล้วก็ผัดเครื่องแล้วก็โยนใส่เลย ใบกะเพราไม่รู้เขาล้างหรือเปล่าเราต้องล้างก่อนนะนี่ลูก เดี๋ยวให้ลูกสาวเขารวนเนื้อให้หน่อย ลูกสาวหิวข้าวมาช่วยแล้วจะพอกินหรือเปล่าเป็นเนื้อเท่านี้เองอ่ะ
ไม่พอหนูมี
คือ มีอะไร
อย่างอื่น
มีอะไรกินเหรอ
หนูจ้องมาม่าไว้อยากกินไม่ได้กินสักที
อ๋อ ลูกสาวอยากกินมาม่า วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนทั้งวันเลยทุกคน นี่กี่โมง4 โมง5 โมงมืดแล้ว เอาแค่นี้ก่อนเนาะใบกะเพรา
อืมหอมมากเลย
ได้กินแล้วเนาะ พูดตรงๆนะกี่ปีเราไม่เคยได้กินใบกะเพราจริงๆเลยเนาะ
<laughs> เป็นโหค่ะ
5 ปีแล้วกินแต่โหระพาเนี่ยไปเจอความมับเลย
อืมมันหอมมาก
เคยไปเจออยู่ครั้งหนึ่งแต่ว่ามันขี้เหร่มันดำหมดแล้วแม่ก็เลยไม่ซื้ออันนี้มันยังเป็นใบเขียวๆถ้าไปเจอมันขี้เหร่ก็ไม่ซื้อเหมือนเดิมแหละแม่
หอม
หอมนี่แหละกะเพราของแท้
อยากให้เน่านะ
อย่ามัน
อืมทำกะเพราหมูกรอบ
เอาดิเดี๋ยวเดนไปเอาหมูหมอมาไว้ไปเดี๋ยววันหลังพรุ่งนี้ทำหมูกรอบกินกัน
หนู
อ่ะ จ้ะ ใบกะเพรากับนี่แหละเท่ากันเลย ให้มันรู้กันไปเลย ไม่กินเดี๋ยวมันก็เน่าลูกต้องเอาใส่นี่เริ่มเน่าแล้วข้างล่างนี่เห็นไหม ของอยู่นี่มันไม่มีอะไรสดเหมือนบ้านเราหรอก
หนูจะรวนได้ยังไง
ทำไม อ่ะ ลูกสาวจะเดือดนะเอ้าวางแม่วางโทรศัพท์ไว้บนเตาไว้
Yes.
โอ้ยคุณป๊อปเชียร์ฟุตบอลเหรอ
No.
ผัดกะเพรา จะลูกสาวเขาโดนเนื้อมันยังฟิตอยู่ ทำให้มันสุกก่อน เหยาะน้ำนิดหนึ่งก็ได้เลยเราไม่เน้นน้ำมันเราเน้น ผัดกะเพราแบบเดี๋ยวนี้เขาไม่เน้นน้ำมันกันนะบ้านเราก็เหมือนกันเขาเน้นผัดแห้ง มันฟิตเลยจ้ะเพิ่งเอาออกมาเมื่อชั่วโมงที่แล้วเนี่ย ดูข้าวดิข้าวสุกหรือยัง เบาไฟแล้วนะ จ้ะหุงข้าว อย่างนี้เลย งาม จ้ะเต็มหม้อพอดีพอดี ไม่มีแฉะเลยจ้ะทุกคนหุงแต่อย่างนี้ตลอดเลยมีคนมาคอมเมนต์ในคลิปที่หุงข้าวในหม้อธรรมดาเขาบอกเขาหุงที่ไรก็แฉะอันนี้หุงที่ไรไม่เคยแฉะ มันเป็นนอกจากจะเผลอไหม ไม่ได้เผลอไม่ได้มาเบาไฟแล้วมันจะไหม้แค่นั้นเองมีไหม้อยู่จ้ะครับไม่ได้เบาไฟ หม้อนี่มันเป็นแบบหม้อที่ perfect มากเลย กำลังกินนะเบนเนาะ จะให้ถ่ายลูกสาวไม่เอ่ยเพิ่งอาบน้ำสระผมมาจะมาช่วยทำกับข้าวด้วย <laughs> ผมยังเปียกอยู่เลยจ้ะลูกสาวให้ถ่ายไหมลูก เขาขี้อาย เพิ่งอาบน้ำสระผมกลับจากทำงานจ้ะวันพรุ่งนี้ก็ทำงานนะจ๊ะลูกสาว วันปีใหม่ก็ไม่ได้หยุดแต่มันดีตรงที่ได้ค่าแรงเพิ่มขึ้นมา เป็น1แดงครึ่งเนาะใช่ไหม ก็จ่ายแดงครึ่ง เขาก็เลยชอบไปทำวันหยุด ปกติถ้าไม่มีไอ้ใบกะเพราน่ะจะใส่พวก เห็ดพวกไอ้แครอทไปด้วยนะจ๊ะให้มันมีสีสันแต่วันนี้ไม่ใส่เอาแบบผัดกะเพราแห้งๆ
ทำไข่ดาวโปะนะแม่
เออทำไข่ดาวสามใบโปะจัดจานเหมือนเราสั่งอาหารตามสั่งเลยลูก เอาไหม
ต้องผัดกับนู้นอันนี้จะได้ทำไข่ดาวได้
อืม จ้ะปีใหม่มีอะไรพิเศษผัดกะเพรา <laughs> ไม่มีอะไรกินพิเศษเราจะทุกคนกินเหมือนเดิม เดี๋ยวมีโครงการแล้วจะมีผัดกะเพราเดี๋ยวอีก2 วันลูกสาวหยุดงานเขาบอกเดี๋ยวเขาจะทำกะเพราหมูกรอบ หมูน้อยไปหน่อยอาจจะต้องไปซื้อหมูเพิ่ม ทำมันเยอะๆเลยเนาะทำที กินแบบให้สะใจเลย
ซื้อปลาหมึกด้วยไหม
ปลาหมึก
ขับไปไอโอวาซิตี้ซื้อปลาหมึกก็ได้
อยากกินปลาหมึกวันนั้นไปซื้อปลาหมึกมาแต่ไอโอวาซิตี้มาผัดกะเพรากินสองคนอร่อยมากลุงป๊อปแกจะไม่ชอบกินปลาหมึกกินอยู่สองคนจ้ะลุงป๊อปเวลาแกกิน
3 ดอลลาร์เองนะ
3 ดอลลาร์ตั้งเยอะลุงป๊อปรู้ไหมเวลาแกกินปลาหมึกอะจ้ะทุกคน แกจะบอกว่า มันเหมือนพลาสติกปลาหมึก
มันเหมือนกินยางลบแกบอก
เออเหมือนกินยางลบ ใช่ไหม เดี๋ยวนี้ไม่จะกินเป็นลูกโดด แต่ไม่ใส่หรอกเดี๋ยวคนอื่นเขาจะกินด้วยไม่ได้เคาะ แล้วผัดแป๊บนึงไอ้ที่มันสุกแล้วไม่ใช่ <coughs> มันไหม้ฉุน เอาใส่มา ฉุนกันทั้งบ้านเลยทุกคน ใส่น้ำมันหอยเยอะๆค่ะจะได้อร่อย
สุกแล้วใช่ไหมคะ
ผัดไข่เลย ใส่ซอสดำหน่อย อันนี้ไม่บอกนะจ๊ะว่าอะไรดูเอาจ้ะ โรยน้ำตาลนิดนึง ไม่เยอะ เออดูดฝุ่นหน่อยไม่ใช่ดูดฝุ่นดูดควันหน่อยไม่กล้ามากเลยอะ ทุกคน
Bless you.
Thank you. ผัดกะเพรา so far
Yeah.
The yellow curry in there. But it smells good.
จ้าน่าจะได้แล้วรสชาติ
Wow.
จ้าทุกคน
Yes.
ผัดกะเพราของแท้วันนี้จ้ะ ได้มีใบกะเพราใส่
Oh.
จะได้ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่
All right.
นี่จ้ะทุกคนกะเพราของแท้ นี่ก็ไข่ดาวของแท้จ้ะอาหารวันนี้ วางตรงไหนดีตรงนี้เนาะ
You used to grow basil? Mmm, real pad gapao
How do you ผัดกะเพรา
with egg
Is it good ไหมให้นี้
fancy rice. Mm-hmm. Very good.
Very good แต่แกไม่เคยได้กินผัดกะเพราจริงๆเลยจ้ะ อันนี้ทำให้ลุงป๊อปแกชิมครั้งแรกเลย ที่ว่าใส่ผัดกะเพรา จริงๆ
That was the first Thai meal you made me, pad gapao in Thai.
Oh, the first time maybe I may put อ๋อ in Thailand one time แก had before one time in Thailand อ่ะ แกบอกมันแกชอบอยู่
Killing those on board. The biggest escalation there yet.
อยากกินสไตล์ฝรั่งเขาจะกินอาหารจานเดียว อย่างนี้นะจ๊ะเขาจะไม่มีแบบบ้านเรามีจะมีหลายอย่าง เนี่ย จานเดียวราดข้าวก็จบเลยจ้ะ ง่ายๆ ไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะ
Celebrating the upcoming Summer Olympics. And earlier we watched Sydney, Beijing,
นะมีเมืองแบงคอกนะ
and Bangkok turn the page on the calendar. In this country, all eyes on that big ball in Times Square. This is a live picture now of the thousands packed in on a pretty
จะทุกคนดูในข่าวน่ะเขาเข้าดาวกันหมดแล้วแถวบ้านเราแถวเอเชีย นี่ตอนเย็นนะจ๊ะที่อเมริกายังไม่ถึงเที่ยงคืนเลยจ้ะก็ยังไม่ได้เข้าดาวรออีกประมาณ6 ชั่วโมงก็คลิปนี้ก็ลากันก่อนนะจ๊ะทุกคนบ๊ายบายจ้า Happy New Year กันทุกคนนะจ้า